โลกอย่างมีสุขก็จะต้องเริ่ม จากความเห็นที่ถูกต้อง ความเห็นถูกในภาษาพระองค์ก็จะตรัสสัมมาทิฏฐิ คำว่าสัมมาทิฏฐิแปลว่าความเห็น เมื่อความเห็นที่ถูก มันจะทำให้มีความสุข ความเห็นที่ผิด มันจะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ความเห็นมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากการศึกษา การศึกษาทั้งทางโลกทั้งทางธรรม ถ้าคนมีตาสองข้างเนี่ย ก็มีความสุข ทางโลกจะอยู่ให้มีความสุขอยู่อย่างไร อยู่ให้มีความสุขจะใช้เงินอย่างไร จะกินอย่างไร จะคิดอย่างไร จะทำอย่างไร ให้มีความสุข คราวนี้สมาธิฏฐิความสุขทางโลกมันก็รู้จักกินเพื่อให้ชีวิต ยืนยาว ไม่ทำลาย ไม่ตัดทอน ไม่ตัดรอน เขาไม่เบียดเบียนร่างกาย กินอะไรก็ตามที เพื่อชะลอ ไม่ให้โรคภัยไข้เจ็บเกิดมาก ชะลอความทุกข์ ชะลอความแก่ มันกินได้ จะกินเพื่อให้ตายเร็วขึ้นก็ได้ จะกินเพื่อให้ตายเร็วขึ้น จะกินเพื่อให้ตายช้าลงก็ได้ มันอยู่ที่คนเองเนี่ย ตัวเราเองสามารถจะทำให้ เหมือนรถเราเนี่ย ถ้าเรารักษามันดี อายุการใช้งานดี มันจะยืดอายุการใช้งานได้ทุกอย่างเลย ร่างกายก็เช่นเดียวกัน ถ้าเรารู้จักพฤติกรรมการกินเนี่ย มันจะทำให้อายุยืนขึ้น อายุยืนเพราะอาหารเป็นเหตุ อายุยืนเพราะรู้ว่าควรจะใช้อย่างไร ออกกำลังกายขนาดไหน แล้วก็พักผ่อนขนาดไหน แล้วก็กินขนาดไหน ใช้ขนาดไหน ถ้าใช้เป็นเนี่ยมันจะยืดอายุการใช้งาน เหมือนของทุกอย่างถ้าเราใช้เป็น จอบเสียมมีดพระอะไรต่างๆเท่าไหร่ ถ้าใช้เป็นอายุยืดการอายุการใช้งานได้ทั้งหมด ร่างกายก็เช่นเดียวกัน กินอย่างไรเพื่อจะไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บมาก ตัวอันตรายก็คือ3ตัวมัน เค็ม หวานมัน 3ตัวคืออันตรายที่ไม่มีมันก็ไม่ได้ มีมันมากเกินไปเป็นอันตรายทั้งหมด มันเกิดจากอะไรบ้าง ไอ้ตัวดีไอ้ตัวเลวเนี่ย มันมีอยู่ในนั้นทั้งหมด คราวนี้ถ้าคนไม่ระวังเนี่ย ตายเร็วขึ้น ที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บกันมากขึ้น นี่คือความสุขทางกายหายไป คนก็หาแต่ความสุขทางไหนไม่รู้ ไปกินไปอยู่ไปสบายไปเที่ยวไป แต่ลืมไปเมื่อเป็นโรคภัยไข้เจ็บแล้ว จะมีเงินมากมายก่ายกอง ก็หาความสุขไม่ได้ เพราะร่างกายมันเป็นโรคภัยไข้เจ็บแล้ว ไปเที่ยวก็ไม่สนุก มีรถก็ไม่สนุก มีบ้านใหญ่ก็ไม่สนุก มีเงินมากก็ไม่สนุก เพราะร่างกายมันสะสมด้วยโรคทั้งหลายเนี่ย โรคเบาหวาน โรคความดัน โรคหัวใจ โรคเกาต์ โรคสารพัดอย่างมันจะรุม คราวนี้เมื่อโรคภัยไข้เจ็บมากๆมีเงินเท่าไหร่ก็มีความสุขไม่ได้ เพราะมันจะหงุดหงิดตลอดเวลาเลย ไอ้นี่คือสัมมาทิฏฐิหายไป ความเห็นที่ถูกต้องก็คือต้องกินเพื่อไม่ให้เกิดทุกข์ กินเพื่อไม่ให้เกิดเพิ่มโรคภัยไข้เจ็บ กินเพื่อชะลอความเสื่อมของร่างกายของตับไตหัวใจปอด ของเส้นเลือดทั้งหลาย กินอย่างไร ถ้าเรียนรู้นิดนึงก็ง่ายๆกินแบบธรรมชาติอย่าไปกินที่ใช้สารปรุงแต่งมาก ใช้น้ำปลาปรุงแต่งใช้ผงชูรสปรุงแต่งใช้อะไรปรุงแต่งมากๆเนี่ย มันก็ตายเร็วขึ้น เพราะสิ่งเหล่านี้มันไปทอนอายุการใช้งาน เหมือนเอาเกลือใส่เข้าไป เหมือนเราเอาเกลือไปทาเหล็กเนี่ย หรือไปฉาบเหล็กเนี่ยมันทำให้เหล็กนั้นผุกร่อนเร็วขึ้น ฉันมันน้ำมันบางๆชโลมมันก็รักษาเนื้อเหล็กได้เช่นเดียวกันคนถ้ารู้จักใช้ มันก็ชะลอการใช้งานในร่างกายของคุณได้อันนี้คือสัมมาทิฏฐิเลย สัมมาทิฏฐิแปลว่ารู้จักรักษาตัว ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นทั้งมวล แต่ถ้าคนไม่เรียนรู้มันรักษาไม่ได้ อย่างอื่นเราเรียนรู้หมด ทำนาเราเรียนรู้ทำไร่เราเรียนรู้ อะไรเราเรียนรู้การศึกษาเรียนรู้หาเงินแต่ดูแลร่างกายไม่เคยเรียนรู้ เมื่อไม่เรียนรู้ในการดูแลร่างกาย ถึงจะหาอะไรมามากมายทั้งหมดแต่ก็หาความสุขไม่เพราะร่างกายมันเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วไม่มีความสุข พระถึงบอกไว้ว่า คือการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐพอมีโรคแล้วโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นแล้วเนี่ย หมดเลยจะได้อะไรมามากมายจะมีอะไรมากมายเป็นพระราชามหากษัตริย์เป็นคนใหญ่คนโตมียศมากมีเกียรติมันก็หาความสุขไม่ได้ เพราะมันทุกข์เพราะชาติปิทุกขาการเกิดเป็นทุกข์ พยาธิทุกขาเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นทุกข์ ไม่ใช่ชราไม่ชราความแก่เป็นทุกข์พยาธิทุกขาความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นทุกข์มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์ ก่อนจะตายมันจะทุกข์ทรมานเพราะโรคภัยไข้เจ็บที่กินเข้าไปที่เรากินแบบ ทำลายตัวเอง แล้วก็อวดดีก็โง่ อวดดีกูกินกูนี่มันกินก็ตายไม่กินก็ตายกินแม่งไปนะ บางทีมันไม่ตายแต่มันทรมานมันเอาไว้ทรมานเล่นๆให้ตายช้าๆหน่อยก็เลยกำ ลากคอไว้ให้ตายช้าไว้ทรมานอันนี้คือขาดสัมมาทิฏฐิถ้าสัมมาทิฏฐิเกิดแล้วจะกินก็ต้องรู้ประมาณ ประมาณต้องระมัดระวังอันตราย ตัวนี้เค็มตัวนี้ มันตัวนี้เป็นไขมันเลวไขมันเลวเกิดจากความร้อนที่ร้อนเกินไปทำให้ไขมันนี่อิ่มตัวแล้วเพราะมันละลายตัวไม่ก็ไปอุดตัน เพราะนั้น ไขมันจะต้องไม่ให้ร้อนเกิน อย่ามากเกิน เพราะไม่เกิน มันก็ขับทิ้งได้ไขมันส่วนเกินมันก็ขับทิ้งเพราะไขมันยังไม่อิ่มตัวมันก็ละลายตัวได้ มันละลายได้เร็วและสลายไปได้เร็ว ทำให้มันไม่ไปมันก็จะอยู่มันก็จะอุดทั่วไปหมด แล้วหวานก็เหมือนกันหวานมากเกินก็เป็นอันตราย เป็นอันตรายแก่ร่างกาย เป็นอันตรายแก่ร่างกายที่สุดที่เป็นเบาหวาน ไอ้ตัวเนี้ยทำให้หัวใจมีปัญหาทำให้เลือดมีปัญหา เรียกว่า เลือดมีน้ำตาลในเลือดสูง มันก็ทำให้หนืดนะครับนี่เลือดหนืดหัวใจก็มีปัญหาเลยครับนี่เส้นเลือดก็จะแตกจะกรอบจะพังเลยครับนี่มันเกี่ยวโยงไปเลย แล้วเรารู้ไหม จะกินให้ตายก็กินได้ อันมากๆเดี๋ยวก็โดนแหละ ไม่ได้โดนแบบตายนะมันเอาไว้ทรมาน เอาไว้ปวดเข่าปวดขาปวดแข้งปวดนู่นนี่ ซึมทื่อ เดี๋ยวตับก็พังแล้วครับนี่เบาหวานเนี่ยครับนี่ แล้วได้เรื่องแล้วครับนี่ไตพังแล้วครับนี่มาเป็นแนวอันนี้คือ เราไม่มีสัมมาทิฏฐิในการรู้แจ้งที่จะกิน กินโดยขาดปัญญาถ้ามีปัญญามันก็จะเลือกกิน เลือกกินที่เป็นธรรมชาติ อย่าไปกินอะไรที่ไปปรุงแต่งให้ผิดธรรมชาติเกิน อย่างที่โลกเขาส่งเสริมสนับสนุนไอ้อย่างนั้นหาเรื่องตาย โรคอ้วน โรคเกาต์ โรคเข่าโรคคอทั้งนั้นมาเป็นฝูงเลยคราวนี้ก็มาดูสมาธิในจิตใจ จิตใจเราจะมีอะไรจะเป็นสุข เสพอะไรจะเป็นสุขได้อะไรจะเป็นสุข บางทีไปได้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 เนี่ย ได้แต่เสียเลย เราได้อะไรมากๆสิ่งที่ตามมาคือความกังวล สิ่งที่ได้มามากๆก็เหมือนร่างกายที่มันเก็บอะไรเก็บเกลือมากๆเก็บไขมันมากๆมันเก็บเกลือเก็บไขมันมากๆเก็บหวานมากๆเดี๋ยวมันก็พังเลยครับ เหมือนคนเราที่เก็บสะสมอะไรมากๆเนี่ย หาเรื่องเลย เพราะมันมากมันก็เป็นภาระเป็นความกังวลเป็นความวุ่นวายเป็นความยุ่งเหยิงมนุษย์เข้าใจว่ามากกลับเป็นความสุข แต่พระ มากเป็นความทุกข์ เป็นความกังวลสุขภาพจิตเสียเลยครับนี่ จิตเสียเพราะมีอะไรมากเกินมีภาระมากเกินมีหน้าที่มากเกินมีอะไรมากเกิน พอมากเกินมนุษย์ก็จะเป็นทาส ทาสยศทาสเกียรติทาสชื่อเสียง ยิ่งถ้าบาปมากเกิน ได้เรื่องแล้วครับนี่ มีมากเกินห่วงมากเกินหวงมากเกินกังวลมากเกิน มีอะไรเกินในบ้านเนี่ยมันจะเป็นภาระทันทีเลย มันจะยุ่งมัดวี่มัดวันยุ่งอยู่กับเรื่องมียุ่งอยู่กับเรื่องได้ยุ่งอยู่กับเรื่องเสียยุ่งอยู่กับเรื่องไม่พอยุ่งอยู่กับเรื่องนั้นน่ะไอ้นี่คือทางจิตที่ไม่มีสัมมาทิฏฐิ เพราะเข้าใจว่ามีมากแล้วจะสบาย เก็บมากแล้วจะสบายอยู่มากแล้วสบาย คราวนี้คนเราพออยู่แล้วมีมากๆมันจะเกิดอีกตัวหนึ่งเลย หนึ่งคืนเนี่ย ไปสังเกตดูตัวหนึ่งพอจะจากไปมันอ้อยอิงมันอะไรอาวรณ์อ๋อ ไอ้ห่านี่เอง มันอยู่ที่ไหนนานๆมันจะเข้าไปยึดมั่นถือมั่นมันอ้อยอิง มันหวง มันหวงมันไม่อยาก จากภพชาตินั้นไป นั่นแหละคือตัณหาภาวะตัณหาพอใจในภพทำให้เกิดทุกข์ ทุกข์เพราะเราหลงในสิ่งที่มี พอมีแล้วหยุดแล้วอยู่เนี่ย มันจะลายอาวรณ์ แล้วจะจากไปนี่โอ้ยโหยหา โหยหิว กลัวพัดพรากกลัว เพราะมันติดเข้าไปแล้ว คนเราเมื่อมันติดสิ่งใดนั่นคือตัณหาพาให้ติดในภพในชาติ พอติดภพติดชาติปุ๊บทุกข์ทันทีเลย จะจากไปก็โอ้ยห่วงหาอะไรอาวรณ์อ้อย ไปเห็นหน้ามันโอ้ไอ้นี่เองไอ้นี่เขาเรียกภาวะราคานุสัย ยึดมั่นในภพในชาติที่กำหนัดยินดีในภพในชาตินั้นๆที่อยู่นั้นๆที่เกิดนั้นๆมีหน้าละคนมันถึงทุกข์จะตาย เพราะมันอยู่ตรงไหนมีอะไรแล้วมันอ้อยอิง เหมือนจะไม่ตายงั้นนะ และไม่เคยจากไปไหนเลยไปเดี๋ยวเดี๋ยวก็ หวง มันติดคาอยู่คุกที่เราสร้างขึ้นมานั่นเองเหนื่อยทั้งชีวิต คาทั้งชีวิตกังวลทั้งชีวิตตรงนั้นแหละ ตรงที่เราพอใจ พอพอใจจิตมันก็ไปตายตรงนั้นเลย ไปติดไปคาไปคล้อง จะอะไรอาวรณ์จะจากก็หวง ห่วงนวง วิญญาณมันก็ไปยึดมั่นถือมั่นจิตก็ไปยึดมั่นถือมั่นอุปาทานก็ไปยึดมั่นถือมั่นตัณหาก็ไปยึดมั่นถือมั่น คราวนี้จะไป มันจะทุกข์ที่สุดเลย เหมือนจะตายไม่ได้ ถ้าหัดไปบ่อยๆบ่อยๆมันจะไม่อะไรอาวรณ์ในการเกิดจะเตรียมตัวเสมอในการเดินทางมันจะเห็นความเปลี่ยนแปลงว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอะไรแต่ถ้าอยู่ประจำมันเที่ยงแล้ว พอจะจากไปมันจะโอ้ ทุรนทุราย คนเราอยู่ในโลกนานเกินไป ก็เลยเข้าใจว่าของเราจริงๆเมื่อก่อนมาอาศัยอยู่ถ้า2-3 วันไป2-3 วันไป2-3 วันไป ที่ว่าพระธุดงค์ที่เขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย ที่หลวงปู่มั่นนั่นไปหลวงตามหาบัวตอนแรกไปนะที่ท่านเป็นอรหันต์ก็เพราะเหตุนี้เอง ท่านไม่อะไรอาวรณ์ที่อยู่ที่อาศัย ไม่สะสมไม่หวงไม่หวงท่านถึงเป็นอรหันต์ได้ เดี๋ยวนี้มันอยู่กันตายคานั่นเลย พระมันก็อยู่ตายคาวัดเลยตายคายศตายคากุฏิตายคาศาลาตายคาโบสถ์ตายคาเจดีย์ตายคากระดูกกระเดี่ยว มันตายคานั่นเลยไม่มีทางที่จะมันลุกออกไปได้พระพุทธเจ้าเช่นเดียวกันตอนที่พระองค์ออกบวชพระองค์เห็นว่า ถ้าเราอยู่ที่นี้เราก็ช่วยใครไม่ได้อยู่ในประเทศชาติของเรานี่ แต่ถ้าเราออกเหมือนสมณะ เรามีโอกาสที่จะกลับมาช่วยคนได้ แต่ถ้ายังอยู่นี้ เราก็ช่วยเขาให้เกิดพ้นแก่เจ็บตายไม่ได้ เราก็ยังแก่เจ็บตายอยู่ พระองค์ก็เลยหาทางออกจากอะไรโดยทางกายก่อน พอพระองค์ออกไปบวชอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเลยก็ตัดผม แล้วพระองค์ก็เปล่งอุทานว่าซาทุโคปปชา การบรรพชามีโอกาสว่างมีโอกาสสว่างมีโอกาสสงบมีการออกจากเครื่องกังวลได้หนอ อันนี้คือพระองค์มีสัมมาทิฏฐิจะออก แต่โลกออกไม่ได้ ออกไม่ได้ก็หาแต่เรื่องติด หาแต่เรื่องมี เข้าใจว่ามีนั้นจะมั่นคง มันคุกที่มั่นคง เครื่องขันผูกรัดที่มั่นคง เครื่องกังวลที่มั่นคง แล้วหายใจอึดอัดที่มั่นคง เมื่อก่อนที่บ้านมันว่างๆอยู่ยังไม่มีอะไร ก็ไม่มีคนไปยึดไปถือมัน มีแต่มด มีแต่แมง มีแต่หนู พอไปสร้างขึ้นมา มันจะยึดทันทีเลย มันจะหวงทันที จะห่วงทันทีเลย จะกังวลทันทีเลย จะลุ่มหลงทันทีเลย จะยึดมั่นทันทีเลย ไม้เมื่อก่อนนี้มันอยู่ในป่า มีแต่นกกับมดได้อาศัย แต่พอมาถึงบ้านคนถือทันทีหวงทันทีตายคามันทันที เหมือนเหล็ก มันอยู่ในดิน เอามาถลุงที่โรงหล่อ แล้วเอามาร้านขาย แล้วก็มาตรงนั้น ก็ไปถือเอาว่าเหล็กเป็นบ้านของเรา มันตายคาตรงนั้นเลย และทรมานที่สุดเลยคราวนี้ ไปไหนก็ไม่ได้ อึดอัดทรมานของกูของกูคราวนี้ มันเหมือนเราเอาเหล็กแปดหุน คือคุกที่มีเหล็กแปดหุนนี่เป็นซี่กรง ขังเอาไว้ อันนี้คือเครื่องขังสัตว์ ถ้าเห็นว่าไอ้นี่เป็นเครื่องขังคนขังสัตว์ให้ติดใช่ไหม มันจะเห็นตามสัมมาทิฏฐิเกิด มันจะทุรนทุรายเหมือนนกที่พยายามออกจากกรง มันจะอึดอัดเมื่อเข้าไปอยู่ในกรง ถูกขังอยู่ในกรง ถูกขังอยู่ในพระ ถูกขังอยู่ในหน้าที่ ถูกขังอยู่ในเครื่องกังวลในห่วงในห่วงเนี่ย อันนี้คือสัมมาทิฏฐิมันเกิด แต่ถ้าเห็น ต้องหาให้มากขึ้น ต้องมีนาให้มาก มีไร่ให้มาก มีบ้านให้มาก มีรถให้มาก มีลูกให้ละ มีหลานให้มาก มีให้มาก เพราะมีมากมันก็กังวลตามๆกัน พอเขามีก็กังวลกับเขา พอเขาไม่มีก็เสียใจกับเขา พอเขาไม่มีก็อยากให้เขามี แล้วก็ทุกข์กับเขา มันก็เลยตัณหานั่นเองเป็นเครื่องผูกสัตว์เอาไว้ สัมมาทิฏฐิมันจะเห็นเลย เห็นว่าเครื่องผูกสัตว์คือสิ่งเหล่านี้เอง ที่ทุกๆวันนี้ไม่ใช่อะไรเลย มนุษย์มาสร้างกรงขังตัวเอง ยึดเอง ถือเอง หวงเอง ห่วงเอง ติดเอง ออกไม่ได้เอง แล้วก็อึดอัดในหัวอกหัวใจเองบีบคั้นเองยิ่งถ้ามียศมากมีเกียรติมากมีลาภมากมีสรรเสริญมากมีคนนับถือมากมันก็ยิ่งอึดอัด เพราะอยากให้เขาว่าดี คอยระแวดระวัง เห็นไหมตอนนี้ไอ้พวกที่มันก็การเมืองมันใช่ไหมมันจะมาเล่นการเมืองมันก็พยายามโจมตีกันด่ากันว่ากันเพื่อจะให้เขาว่ามันดี ไอ้พวกยึดเก้าอี้นายกก็จะยึดของกูของกูออกไม่ได้เพราะกูอยู่แล้วกูชักมันตอนแรกกูก็ไม่อยากเป็นหลักอ้างว่ากูมาช่วยชาติมาช่วยทำให้สงบแต่มาอยู่ชักมันเว้ยคนนับถือท่านครับท่านครับท่านครับ เขานี่มันเสียงมันสรรเสริญเยินยอ มันได้ลาภผลแบบตามน้ำเขาเซ็นปุ๊บนโยบายเป็นแสนล้านมันก็ได้ 1% มันก็ได้เท่าไหร่ละ เขานี่มันได้ซะจนเสียสันดานเลย ติดเป็นสันดานที่ติดแล้วค่ะนี่ มันคุกที่มันขังตัวเองอย่างคนใหญ่ๆที่มันติด คนมีที่มันติดน่ะมันออกไม่ได้ อย่าคิดว่าเขามีแล้วก็จะมีสุขนะ คุกหนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้น แล้วถึงเวลาจะบีบจมูกแบบไอ้วิชัยเห็นไหม วิชัยคิงพาวเวอร์เห็นไหมบีบจมูกปุ๊บเสร็จอะไรอะไรก็ไม่ได้สักอย่าง หาหมอตาย ถ้าเห็นอย่างนั้น เครื่องขังคนขังสัตว์คือสิ่งที่มนุษย์หามาเอง นี่สัมมาทิฏฐิจะเกิดอย่างนี้เห็นตามเป็นจริงว่า ทุกๆวันนี้ ไม่มีใครขัง สังขารนั่นเองมาขังสัตว์เอาไว้ จิตตสังขารขังปรุงแต่งว่าบุญเป็นเราดีเป็นเราสุขเป็นเราทุกข์เป็นเราชั่วเป็นเรามีของเราเรามีอันนั้นมีอันนี้ไอ้นี่คือปรุงแต่งขึ้นมาเพื่อขังเอง พอขังขังขังเอาไว้ ก็ขังจากสังขารปรุงแต่งนั่นแหละ มันไม่เคยปรุงแต่งว่าสังขาราอนัตตา ปรุงเป็นอนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่มี จะปรุงเป็นของเราหมดปวดขาก็เป็นของเราปวดหัวก็เป็นของเรา เป็นโรคตับก็เป็นโรคไตก็เป็นของเรามีบ้านก็ของเรามีรถก็ของเรามีนาก็ของเรามีไร่ก็ของเรามีสวนก็ของเราเงินก็ของเรา เขานี่มันปรุงปรุงปรุงเอามา หนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้น คนเรายิ่งหนาขึ้นโดย สร้างให้มันหนาขึ้นแล้วก็เหนื่อยมากขึ้นอึดอัดมากขึ้นมีมากขึ้น ทุกข์มากขึ้นกังวลมากขึ้น ไม่มีก็อีกแหละกลัวเขาจะว่าเป็นคนจนเป็นคนกระจอกงอกงอนเป็นคนที่ฉีกระจอกไม่มีอะไรพอสมหน้าสมตาพอมีขึ้นมาก็หนาหนาตาเร่อขึ้นนะคนนี้เหิบขึ้นทั้งเนื้อทั้งตัวเลยคันคันขยเยอคันอยากอยากอยาก ตัณหาจึงเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ พุทธเจ้าสอนเป๊ะเลยไหม ตัณหาที่ได้มาแล้วเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เพราะกังวล ตัณหาหามาก็เป็นทุกข์ตัณหาหามารักษาก็เป็นทุกข์ตัณหาหวงมาหวงมาห่วงมาหึงมาอะไรก็เป็นทุกข์ ตัณหัวหามาเกาะมากุมมายึดมาถือก็เป็นทุกข์ ไม่มีก็อยากให้มันมีก็เป็นทุกข์ นี่คือสัมมาทิฏฐิเห็นตามจริงตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ มันทุกข์เพราะเราไปถือทุกข์เราไปห่วงทุกข์ไปห่วงทุกข์เพราะอาวรณ์ทุกข์เพราะอาลัย ทุกข์เพราะยินดีทุกข์เพราะพอใจ ทุกข์เพราะไปถือ ถ้าไม่ถือก็ไม่ทุกข์ ถือก็เป็นทุกข์ มีก็เป็นทุกข์ไม่มีก็เป็นทุกข์ ไม่มีก็อยากมีให้สมหน้าสมเขา ไอ้มีแล้วก็ถือว่าเรามีหวงไว้ก็เป็นทุกข์ ตัณหานี่เองเป็นเหตุเกิดทุกข์นี่สมาธิมันจะเห็นว่าไอ้นี่เองเป็นแม่ของทุกข์เป็นพ่อของทุกข์ เกิดมาก็มาแก่มาเจ็บมาตายเป็นทุกข์ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นิโรธจะดับทุกข์ได้ก็มารู้ตามเป็นจริง โอ้มันทุกข์เพราะมันถือ มันทุกข์เพราะมันอยากได้ มันทุกข์เพราะมันมีอะไร ก็มีหัวก็ทุกข์เพราะหัวมีขาก็ทุกข์เพราะขามีแข้งก็ทุกข์เพราะแข้งมีหลังก็ทุกข์เพราะหลังมีเอวก็ทุกข์เพราะเอว มีลูกก็ทุกข์เพราะลูก มีหลานก็ทุกข์เพราะหลาน ไม่มีก็เป็นทุกข์มีแล้วมันไม่สมบูรณ์ไม่สมประกอบก็เป็นทุกข์ไม่สมประกอบจะขามันทิ้งก็เป็นทุกข์ขามันก็เป็นบาปขาใจเป็นทุกข์ ขาลูกขาหลานตัวเองสั่งขาลูกขาหลานตัวเองเป็นทุกข์ เอาเลยขามันเลยขามันเลยเป็นทุกข์บาปกินหัว นึกถึงไรโอ้ยกูขาลูกกูกูขาหลานกูกูสั่งขามันเป็นทุกข์ มีก็เป็นทุกข์ กลัวมันจะไม่ดีก็เป็นทุกข์มันดีมากก็เป็นทุกข์กลัวมันจะตายเป็นทุกข์ มันไม่ดีก็เป็นทุกข์ เพราะมันมี ถ้าง่ายๆไม่ต้องทำนามันก็ไม่มีนาจะมีหญ้ามีอะไรก็ไม่ทุกข์เอาอีกแหละก็อยากกินอยากอยู่เพราะ อีกแหละทุกข์อีกแหละ ไม่มีก็อยากให้มีเหมือนเขา มีแล้วมันก็ต้องมีทุกข์ตามมาแหละ แต่คราวนี้ถ้าคนไม่มีทุกข์ก็คือ มีสักแต่ว่ามี มีไปเท่านั้นแหละมันก็มีแค่นั้นแหละแค่ใช้ในโลกนี้เดี๋ยวก็ทิ้งมันไป มีมาใช้มัน แต่ถ้ามีไม่ใช้มันมันจะใช้เลย มึงหามาให้กูมึงหามาให้กูมึงหามึงเป็นขี้ข้ากูมึงหามาให้สมหน้าสมตากูมึงหาเพื่อให้กูได้เหนือใครใหญ่กว่าใครเหนือกว่าใครเลิศกว่าใคร ถ้าหาแบบนี้หาด้วยตัณหาแต่ถ้าหามาใช้ มีแต่มีเพื่อจะใช้มึง กูจะใช้มึงแล้วนะร่างกายนี้กูจะใช้มึงแล้วนะทรัพย์นี้กูจะใช้มึงความรู้ความสามารถนี้ไอ้นี่เขาเรียกมีเป็น มีเป็นก็เป็นสุข มีไม่เป็นก็เป็นทุกข์เท่านั้นเอง สัมมาทิฏฐิ มีให้เป็น มีก็ใช้สิ่งที่มีให้เป็น แต่ถ้ามีไม่เป็น มันจะทุกข์ทันทีเลย มีกังวล ไม่มีก็อยากมี ถ้ามีแล้วใช้มัน มันมาแล้วก็รับมันไปมันจะดีจะชั่วก็รับมันไปคนก็เหมือนกันถ้ามันมาเกิดมันไม่สมบูรณ์ไม่สมประกอบก็รู้มันไป กรรมของมันก็พอแล้วเองไม่ต้องไปสั่งฆ่ามันหรอกมันกรรมบากรรมนักเข้าไปอีก หนาเข้าไปอีกไปสั่งกรรมรวมเข้ามันอีกบาปกรรมเข้าไปใหญ่อีก เกิดมาก็เลยเป็นทุกข์ร่วมกันอีกคราวนี้ มาเกิดก็มันทุกข์ร่วมพออยู่แล้ว มาทำเวรทำกรรมร่วมอีกแล้วยังมาสร้างกรรมสร้างเวรต่อไปอีกเอาคราวนี้เอาไป นึกถึงเสร็จแล้วก็เศร้าหมองเป็นทุกข์ ถ้ายอมรับกรรมที่เราสร้าง เราสร้างมันมาเองมันจะดีจะไม่ดีก็ต้องรับแหละ ทำนาเอง ยาเกิดก็ดีเหมือนกัน มันจะทำเขาให้เขายืนต้นขึ้นมาไม่ล่มถ้ามีเขาสะๆเดี๋ยวมันล่มหมดมียามันจะได้แข็งแรงมันจะได้ช่วยกันยืดตัว ถ้าเขามึงเขายืดตัวเร็วๆนะเขามึงช้าสู่ยาไม่ได้นะว่างี้ ดีเหมือนกันแหละมียาเขามันจะได้แย่งกัน มันจะได้แย่งหาอากาศมันจะสูงๆจะได้แข็งแรงว่ะ ถ้ามีเขาอย่างเดียวเดี๋ยวมันไม่ขึ้น มันฉดงอดอยู่ดีเหมือนกันจะได้เป็นปุ๋ย <laughs> เลยก็ดีหมด มีก็ดีไม่มีก็ดี เพราะรู้ตามเป็นจริงสัมมาทิฏฐิแล้ว มีก็ดีไม่มีก็ดี มันดีตรงพอดี พอดีก็พอมีพอเป็นพอเหมาะพอควรประมาณสัมมาทิฏฐิก็เกิดและดับทุกข์ได้ดังนี้ยะถาวาริวหา ปูราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังยิปเมวสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณีโชติรโสยถาสพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมา เตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะพิวาทนาสิสมิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังภาลัง